ดีทุกคน มื้อนี้เรามากินอาหารญี่ปุ่นกันเนาะ
กับเพื่อน
อยู่นั้นฮ้านนิฮงอันแคมของอัน อันนี้กันนี่กับมู่เด้อ อันนี้คือเพื่อนเพื่อน
โอชีมองหน้าเพื่อน
มีแคมของแคมของนี่อยู่นครพนมฮ้านนิฮงเด้อ
เพื่อนตอนไหนวะ เพื่อนตอนไหน เพื่อนตอนไหน
เบิ่งนี่มีแต่อาหารเป็นตาแซ่บนี่
ค่ะ เพื่อนตอนไหนโอชีบอก
เดี๋ยวสิมากินโชว์กินให้เบิ่งเด้อ สบายดีพบกับช่อง
ดูโอชีมอง
พราวพาช่า สิกินให้เบิ่งเด้อจ้า โอ้ยสิแตกอะบ่ สิห่อให้เบิ่งเด้อ เธอ อันนี้คือแซลมอนดิบแช
แบ่ง่ให้พาวชิ้นหนึ่ง
ซีอิ๊วเราก็มาใส่กับ สาหร่าย เราก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริก แล้วเราก็ห่อห่อห่อแบบนี้นะห่อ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 
อันนี้มันดองโอชีค่อยกินอันใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเมนูสั่งให้
แล้วเราก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้แล้วเราก็
ที่จุ่มน้ำอ่ะ
กินอันนี้ไป
ม่ำ
หายเผ็ดแล้ว
อ
จุ่มอันเนี้ยแล้วหายเผ็ดเลย
ื ม อร่อย
เออโอชิยา
อ้วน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  สิเฮ็ดอีกเด้อบัดนี้เราสิใส่ข้าว อันนี้คือข้าว เรามาอยู่เกาหลีเนาะ ก็ต้องกินอาหารเกาหลี
กระเทียม
แล้วก็สิม
งั้นค่ะแซลมอนอาบุรินะคะ
ี
อ้าวใหญ่
แซลมอน
อ้าวใหญ่ใหญ่
ว้าวโอชิ
โอชีหันมาทางนี้อีก
เออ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  นี่เราก็ห่อห่อไว้สิ แล้วเราก็ตักน้ำซีอิ๊วใส่ มั่ม
เอ้าโอชีมันไม่ได้เป็นข้าว
ฟินเวอร์เพราะว่า มันสิ มันสิหวานบ่คาวแซ่บเบิ่งแหน่เพื่อนกินนี่เพื่อนกินน่ะ
หล่อไหม
เพื่อนกินอร่อยขนาดนี้ค่ะ
อ่าไม่หล่อไหม
หล่อบ่ เนาะ
ใครสนใจติดต่อได้
ติดต่อได้เด้อเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ดูทำหน้า
สายตาพิฆาตมาก
<laughs>
ไม่ไหวนะคะ ใส่ข้าวแบบนี้เข้าไปนะคะ ขออนุญาตพูดไทยนะคะ เผื่อคนต่างประเทศติดตามนะคะ นี่แซลมอนนะคะ แซลมอนดิบนะหวานนะมันไม่เหมือนแบบเขาขายตลาดนัดทั่วไปนะคะ อันนี้มันจะหวานไม่คาวจ้านัวมากจ้า เราห่อแบบนี้นะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มนะ
สำหรับไม่นุกเป็นขาวมากไม่นุกบอก
แล้วก็อย่างนี้นะ
กินได้
อืม อร่อยมาก อร่อยจังเลย เขากินแล้วเขาก็สิไปยังถนนคนเดินต่อเด้อใครที่มาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะร้านนิฮงเด้อบ่ได้มีโอ้ <laughs> เป็นอะไรเจ็บบ่ขอโทษเด้อมันตกแซลมอนอร่อยกินยำใดก็อร่อยอันนู้อู้อู้อู้
อืมของพี่พาวน่าอร่อย
อุ้ยโอชิอร่อย
โอ้ยอยากกิน
อุ้ยอ้วนอุ้ยอร่อยมันหวานมากลูกกินนะแม่นี่กินอร่อยนะมันไม่คาวเหมือนตลาดนัดเด้ออืม
เกี๊ยวเขาทำยังยกเลิกได้ไหมเนี่ยโอชิทานจะไม่ไหว
อืมอย่าเอาเหอะเกี๊ยวค่ะ
เอา
ขออนุญาตเสิร์ฟเกี๊ยวซ่านะครับ
ยังไหว
อ้าวน่ะมาแล้วโอชิเอาเอาแซลมอนไอ้นี่เพิ่มไหมแซลมอนข้าวนะแซลมอนหน้าซาบะเอานี้ก่อนเนาะ
โอ
เอานี้เพิ่มนะคะชุดหนึ่งกินเอาโอชิเอานี้เพิ่มอีกชุดหนึ่งค่ะ
้ หมด
คือกุ้งดองหรือแซลมอนดองครับ
เอาแซลมอนดองค่ะ
แซลมอนดองนะครับ
หิว น้ำ
หิวน้ำเอาน้ำอะไร
น้องมีโค้กแช่เย็นไหม
เอาโค้กเลย
เอาโค้กแช่เย็นหนึ่งขวด
หนึ่งขวดนะครับ
อืมพวกคุณดูหน้าตามน่าทานมากมันหวานมากเลยนะ
เกี๊ยวมาแล้ว
อร่อย แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไป
เกี๊ยวมันดิบใช่ไหมเนี่ย
สุกแล้วเอาให้พี่พาว
มันดิบจัง
ใครจะให้กินดิบ
เกี๊ยวดิบ
แซลมอนอันนี้มันดิบเออมันสดมันอร่อยนะคะ
มันหวาน
มันไม่คาวหนูกินอะมันคาวมันเลี่ยนจะอ้วกอันนี้คือเกี๊ยวซ่านะจ๊ะจิ้มลงไปนะในน้ำเขียวเขียวอันนี้แล้วก็มานะคะก็ใส่ปากนะคะไก่นะคะอืมรสชาติก็อร่อยนะคะต้องลองแล้วป่ะอือหืออื
พี่พาวนะ
มสุดยอด
อันนี้อะไรคะบอกเขาด้วย
คือ
แซลมอนอะไรแซลมอน burn
แซลมอนเบิร์น
อันนี้คือแซลมอน burn แล้วก็มีไข่กุ้งแล้วก็มี
ไข่กุ้ง ไข่กุ้งยักษ์
ครีมอันนี้มันสุกแล้วอืมยั่วๆจ้าแล้วจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะแล้วก็อ้าว
ขออนุญาตนะครับโค้กแช่เย็นครับ
คุณครับ
อืม อื้อหือ สุดยอดมาก อร่อยมากเลยนะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราจะขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องพราวพาช่าด้วยนะคะ เดี๋ยวสิพาไปอั่นเบิ่งไปกินอีหยังหลายๆอย่างเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆให้เบิ่งอย่างบรรยากาศ ญี่ปุ่นมาก แคมป์ของนครพนมนี่เด้อ ซึ่งหน้ากับท่าแขกด้านท่าแขกนี่แหละ หมู่เพื่อนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวที่ติดตามมานะมาเบิ่งได้เด้อ อันนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟน้ำในร้าน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านเนาะ
โอชิบอกแม่หนูเป็นพนักงานเสิร์ฟ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ บาย